สวัสดีครับ ผมชื่อนายธีรเมธ อัครเหมพัฒน์ นักศึกษาชั้นปีที่ 1 คณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ครับผม วันนี้ผมจะมาสรุปจุดประสงค์ข้อที่ 1 3 และ 5 ครับ จุดประสงค์ข้อที่ 1 คือการใช้คำสั่งในการคำนวณและแสดงผลเพื่อแก้ปัญหาอย่างง่ายนะครับ ผมได้เรียนรู้การใช้คำสั่งบวก ลบ คูณ และหาร เพื่อนำมาใส่ข้อมูลและแสดงผลออกมาครับ จุดประสงค์ข้อที่ 3 นะครับ การใช้ตัวแปรนะครับ ผมได้เรียนรู้การใช้ตัวแปร เพื่อนำมาใส่ข้อมูลและแก้ไขข้อมูลได้รวดเร็วมากขึ้นครับ ผมได้สร้างตัวแปรมา 3 ตัวแปรครับ นั่นก็คือ 1 ตัวแปร x ตัวแปร x คือค่าของแกน x ของตัว i นะครับ ซึ่งถ้าผมเปลี่ยนค่าของตัวแปร x ตัว i ก็จะเลื่อนไปซ้ายหรือขวาครับ 2 ตัวแปร y ตัวแปร y คือค่าของแกน x ของตัว n ตัวกลางนะครับ ซึ่งถ้าผมเปลี่ยนค่าของตัวแปร y ตัว n ตัวกลางก็จะเลื่อนไปซ้ายหรือขวาครับ ตัวที่ 3 ก็คือตัวแปร z นะครับ ตัวแปร z คือค่าของแกน x ของตัว n ตัวสุดท้ายนะครับ ซึ่งถ้าผมแก้ไขข้อมูลของตัวแปร z นะครับ ก็คือตัว n จะเลื่อนไปทางซ้ายหรือทางขวาครับ จุดประสงค์ข้อที่ 5 นะครับ เข้าใจความสัมพันธ์ของลำดับการทำงานนะครับ ผมได้เรียนรู้การทำงานของโค้ดนะครับ ซึ่งการแสดงข้อมูลของโค้ดนะครับ จะแสดงข้อมูลจากข้างบนลงข้างล่างครับ ถ้าสมมุติว่าผมเขียนโค้ดผิดที่ตำแหน่งไหน จะทำให้การแสดงผล error ได้ครับ อย่างเช่น การทำให้เส้นเบี้ยว หรือทับซ้อนกันเป็นต้นครับผม
หัวข้อที่น่าสนใจที่ผมนำมาในวันนี้นะครับผม คือโปรแกรมตรวจสอบข้อมูลครับผม ผมได้ทำการสร้างโปรแกรมตรวจสอบเกรดเฉลี่ยของแต่ละคนออกมาครับ ซึ่งมีคำสั่งอยู่ 3 คำสั่งด้วยกันนะครับ คือ if elif แล้วก็ else ครับ ผมได้สร้างตัวแปรมาหนึ่งตัวแปรครับ ก็คือคะแนนครับ ซึ่งถ้าคะแนนเปลี่ยน เกรดเฉลี่ยที่แสดงออกจากการรันก็จะเปลี่ยนไปด้วยครับผม อย่างเช่น ถ้าสมมุติคะแนนมากกว่าหรือเท่ากับ 80 ก็จะได้เกรด A ครับ คะแนนมากกว่าหรือเท่ากับ 70 ก็จะได้เกรด B บวกครับ เหตุผลที่ผมนำข้อนี้มาครับ ก็คือใช้คำสั่งไม่เยอะครับ และยังสามารถเอาไปตรวจสอบข้อมูลหลาย ๆ อย่างได้อีกด้วยครับ และยังง่ายต่อการเรียนรู้ครับผม ขอบคุณครับ